คันแม่น้องมักอายให้มื่นตาเสนามแจ้ว คันมันแสบแจวแจวกันสร้างแล้วบ่แม่นตากู <laughs> แก้ว หลายคนเข้ามาถามว่าทรงผมซองดูฮีได้มาจากไหน ประทานโทษ ทรงผมได้มาจากผ้าอภัยมณี คิ้วแรงบันดาลใจจากนางพันธุรัตน์ส่วนหนวดไม่ต้องสืบ นี่ก็คือหมอยของม้านินมังกร <laughs> แก้ว เขามีบ้านหลังใหญ่ก็หาว่าเขาขายยาบ้า เขามั่งมีเงินตราก็หาว่าเขาขายยาอี แต่ซูบ่คิดว่าเขาขายหีเนี่ยบ่แก้ว ทะเลสวยเพราะอาศัยคลื่น ชีวิตจะราบรื่นเพราะอาศัยอุปสรรค ตราบใดที่มีอุปสรรคอยู่ข้างหน้า ชัยชนะก็อยู่ข้างหน้าเช่นเดียวกัน ถึงกูสิเป็นแค่แมงวี กูก็สีหีสางได้ละกัน แก้วแยกย้ายอ่ะ สิ่งที่ผู้หญิงต้องการที่สุดและอยากได้ที่สุดบ่แม่นการสีเศร้าสีแรงสีตะแคงสีหงายสีตายสีทนสีจนคนร้องขอชีวิตบ่แม่นการสีซาสีไส้สีบ่มีความหมายสีบ่มีความรับผิดชอบสีถิ่มสีทมแต่สิ่งที่ผู้หญิงอยากได้ก็คือการแต่งงานเพราะว่าการแต่งงานคือกระบวนการสุดท้ายของการซี่กันจะเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าเราจะซี่กันและกันว่าเราจะซี่กันตลอดไปและเราจะไม่ซี่สุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกสุ่มเจ็ดสุ่มแปดทำไมการซี่กันจึงเป็นเหตุผลของความรักเพราะว่าคนเรารักกันชอบกันต้องซี่กันแก้วแยกย้ายอ่ะ ได้ข่าวว่ารัฐบาลจะประกาศเคอร์ฟิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาสร้างว่าแถวหน้าซ้ำนี่บ้านกระแตกสลกขาดเสือสาดมีดบีดบินแผ่นดินไหวไหทะลุคู่ทลายคันไถหักเจ้าวักงอซาส้นสิบ่ได้มีเวลาว่าสีเศร้าสีแรงสีตะแคงสีหงายสีตายสีทนสีจนคนร้องขอชีวิตสีสะสีไส้สีบ่มีความหมายสีบ่มีความรับผิดชอบสีกันมุนอุ้ยปุยแก้วนะแก้วอย่าว่าเถอะเว้ย เมื่อถึงจุดอิ่มตัว สักวันหนึ่งคุณจะคิดได้เองว่าสิ่งที่ควรแสวงหาคือเงินไม่ใช่ความรัก เฉียบ สำนักข่าวยมทูตนิวรายงานโดยซองดูฮีทางการเพิ่นฝากมาแจ้งวิธีการหลีกเลี่ยงการติดเชื้อโควิดประเภทการกินต้องกินร้อนช้อนกลางล้างมือประเภทเนื้อหมูเนื้อหมาเนื้อกาเนื้อไก่เนื้อสร้างเดือไดโนเสาร์พวกนี้ปรุงสุกและจางกินประเภทสัตว์มีปีกบาดเนี่ยบ่ว่าสิเป็นตอแตนเพิงเครื่องบินผาอนามัยมูนี่มีปีกต้มสุกแล้วจางกินแต่ว่าตอแตนเพิงนี่กินดิบได้แห่งดีเด้อมันเป็นยาประเภทหีบาดเนี่ยบ่ว่าสิเป็นหีนู่นหีตูนหีสวดหีบบวชกระสวดได้ประเภทหีดิบดิบลวกน้ำห้อนสักก่อนจังคอยกินล้างมือก่อนกินล้างลิ้นก่อนเลียอย่าลืมสีกันห่างกันสองเมตรน้ำเด้อแก้วแยกย้ายอ่ะ